กับไม้กวาดจากขวดพลาสติกกับไม้กวาดธรรมดาคะว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็ดีกว่ากันยังไงคะ
ขยะค่ะ แล้วก็เป็นการรีไซเคิล
ทำได้ครับ
มันเบากว่าไม้กวาดไอ้เยอะเลย
ค่ะ
ได้กินหญ้าโอ๊ยไม่ใช่
ก็คือมันก็
เปลี่ยนเป็นวัสดุอย่างอื่นนะคะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ได้อ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ฮะ <laughs> อ่ะชื่อคุณครูสุพิชามาลาค่ะครูคอมพิวเตอร์ค่ะ
ค่ะ ครูสุพิชาคิดยังไงกับไม้กวาดจากขวดพลาสติกกับไม้กวาดจากธรรมดาคะว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็ดีกว่ากันยังไงคะ
อ่ะถ้าไม้กวาดธรรมดาก็คือมันก็กวาดได้เนอะปกติทั่วไปก็เสื่อมสภาพได้แต่ถ้าจากขวดพลาสติกก็คือเป็นการใช้ขยะให้เกิดมีมูลค่ามากขึ้นช่วยกำจัดขยะให้เกิดประโยชน์มากขึ้นอ่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คิดว่าการนำขวดพลาสติกมาทำเป็นไม้กวาดจะสามารถทำได้ไหมคะ
สามารถทำได้นะคะ
แล้วคิดว่าจะมีผลดียังไงคะ
คิดว่าการที่นำขวดพลาสติกเนี่ยมาทำเป็นไม้กวาดนะคะ จะช่วยในการที่ทำให้เป็นการลดขยะค่ะ แล้วก็เป็นการรีไซเคิลด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มีตัวอย่างไม้กวาดมาให้ทดลองใช้ดูนะคะ
นี่ค่ะ ลองทดลองก่อนได้เลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเหมือนไม้กวาดจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนเป็นวัสดุอย่างอื่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไออุ่นค่ะ
ไออุ่นคิดว่า ขวดพลาสติกสามารถนำมาทำเป็นไม้กวาดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
และถ้าทำได้มันจะมีประโยชน์ยังไงคะ
ก็ มีประโยชน์ที่ว่าไม้กวาดอาจจะ แข็งแรงแล้วก็ มีประสิทธิภาพที่ดีค่ะ
อ่าค่ะ แล้วเราก็จะมีตัวอย่างให้ไออุ่นได้ลองใช้ดูนะคะ
ความรู้สึกในการกวาดเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับไม้กวาดธรรมดาเนี่ย มันมีความดีหรือว่าแย่กว่ายังไงคะ
ก็ดีกว่าค่ะเพราะว่าไม้กวาดอันนี้มันเบากว่าไม้กวาดไอ้เยอะเลย
ค่ะ ขออนุญาตจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนี้ครับ
ค่ะ คุณนิกคิดว่าถ้าเรานำขวดพลาสติกมาทำเป็นไม้กวาดเนี่ย จะสามารถทำได้จริงไหมคะ
ทำได้ครับ
แล้วถ้าทำได้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
นำขวดพลาสติกมารีไซเคิลครับ
ค่ะ เราก็มีไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะคะ มาลองใช้งานด้วยค่ะ ค่ะ เชิญใช้งานได้เลยค่ะ ลองได้เลยค่ะ ลองกวาด
ความรู้สึกหลังใช้เป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
แล้วรู้สึกแตกต่างจากไม้กวาดธรรมดาไงบ้างคะ
แตกต่างครับ เบากว่า
ค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครูธนิตนันท์สมจันทร์ค่ะ
ค่ะ คุณธนินันท์คิดว่าขวดพลาสติกเนี่ยจะสามารถนำมาทำเป็นไม้กวาดได้ไหมคะ
ได้นะคะ ขวดพลาสติกใช่ไหมคะได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าได้จริงๆนะคะ แล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าใช้ขวดพลาสติกมาทำไม้กวาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันก็จะมีความคงทนค่ะแบบ
ค่ะ
จะน่าจะแบบมีอายุการใช้งานที่มากกว่า
ค่ะ
ที่เป็นอะไรนะไม้กวาดก้านมะพร้าวมะพร้าวค่ะ
ทางมะพร้าวค่ะ ค่ะ เราก็มีไม้กวาดมาให้ลองกวาดดูด้วยนะคะค่ะ
อ๋อ คืออันนี้ใช่ไหมคะ
ลองกวาด ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลองกวาดดูได้เลยค่ะ
ลองกวาดดูนะคะ
ใช่ค่ะ
คือปกติก็คือเป็นคนทำความสะอาดบ้านอยู่แล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
เหมือนได้กินหญ้าโอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเราทำมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ ช่วยกันทำกับกลุ่มเพื่อนค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะคะมันมีเราต้องไปทางนู้นไหมคะเราต้องไปทางนู้นไหมคะที่มันมีใบไม้ไหมคะ
ค่ะล องกวาดบนพื้นหญ้าก็ได้ค่ะลองเลยค่ะ
อ๋อ เราตามมานะคะตามมานะคะ เราจะกวาดครึ่งโรงเรียนนะคะ
ค่ะ ลองได้เลยค่ะ เป็นไงคะ
อุ้ย ได้นะคะกวาดใบไม้ไปอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้นะคะ
ค่ะ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับไม้กวาดธรรมดาเนี่ย มันแตกต่างกว่าไม้กวาดธรรมดายังไงบ้างคะ
สวยกว่าค่ะแล้วคิดว่าน่าจะ อายุการใช้งานน่าจะนานกว่า
ค่ะ
ถ้าแบบธรรมดาที่แบบเราทำมาจากพืชใช่ไหมคะก็จะอยู่ประมาณไม่กี่เดือนอันนี้ก็น่าจะมีอายุการใช้งานที่มากกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ